เกียร์
ว่าเกียร์ไปสั่ง ซี
มาดูมัน น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนใหม่ มันก็ไม่ค่อยลื่นเหมือนน้ำมันเครื่อง น่าจะเป็นน้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
อืม เนี่ยน้ำมันเกียร์แล้วน้ำมันเกียร์ออกทางไหนวะ
อ้าวแล้วมันปิดตรงไหน เรียกตรงไหน
ไม่ออกแดงนิดเดียว มันเครื่อง ต้องยกเครื่องลง ไม่ถ้าน้ำมันเกียร์มันต้องแดง นี่เป็นน้ำมันเครื่องเพราะว่าข้างหน้ามันก็ไม่มีอะไรรั่วได้ ก็เป็นท้อ น่าจะเป็นนี่แหละข้างเครื่องนี่แหละ เดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้น้ำมันอยู่เลยขีดมาหน่อยหนึ่งนะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำมันสิลดลงลดลง
เราต้องเปลี่ยนซีลใหม่มั้งครับ
แม่ถ้าน้ำมันลดลงก็แสดงว่าเป็น น้ำมันครับผม แต่ผมเบิ่งแล้วน่าสิน้ำมันแหละ เปลี่ยนใหม่ถ้าต้องยกเครื่องออกมาครับผมถึงสิเปลี่ยนได้
จอดด่วนมั้งครับเนี่ย
ต้องถ่ายวิดีโอดิ แม่บ่ต้องพูด น้ำมันเกียร์ ครับ อยู่ ช่วงกลาง น้ำมันเกียร์อยู่ช่วงกลาง
ครับ
เอาเบิ่งว่าน้ำมันใดสิเสีย
แต่มันต่ำกว่ากันเป็นแต่มันต่ำกว่านี่ก็แสดงว่า
น้ำมันเสีย
แสดงว่าเป็นน้ำน้ำมันเกียร์
ครับ
ต้องเรียกไว้ต้องใส่ไว้ก่อน
ขี่ไปค่อยสิหัวบ่
เออต้องปล่อยไว้จักประมาณนี้
ขี่ใช้งานเบิ่งก่อน
ต้องมาวัดต้องมาอ่าน
วัดเบิ่งเรื่อยๆครับผมเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเป็นซีล ของน้ำมันเครื่องแล้วพอยกมาเนี่ยปุ๊บถ้าเป็นเกียร์เนี่ย ที่ต้องใส่งบ หลายบาทเด้สองสามน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันลงแล้วแต่ว่าน้ำมันเกียร์มันลงแล้วครับผม นี่แต่มันก็สิลงง่ายอยู่เพราะว่าเปื้อนหลายอยู่ ถ้าบ่ลงง่ายเต็มที่ก็เดือนนึงแต่แล่นใส่งานซุมื้อนะเดี๋ยวก็
ประมาณนี้ครับ
ลดลงเอง นี่ครับผม
ได้ไปเรื่อยๆก็ได้
นี่นะกลับบ้านปีใหม่ กลับมา บ่แม่นว่ากลับบ้านปีใหม่ หัวระวังทางหัวหลายกว่าเก่านี่งานเข้า